สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพประสาททะเล ซึ่งเป็นต้นตำรับมีดหมอ ที่ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อเดิม และหลวงพ่อเดิมก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย นั่นก็คือมีดหมอของท่านเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจรายการวัตถุมงคล ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ หรือติดต่อทาง Facebook ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ทางร้านของเรารับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญกับหลวงพ่อ สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำ หมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันกับนี่เลยนะครับ แถวล่างถือว่าเป็นของแบบเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ เป็นมีดวาระพิเศษนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็มีค่านิยมสูงนะครับ ก็มาเริ่มกันที่มีดหมอเทพศาสตรารุ่นปุญญากาโมนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นนะครับใบสแตนเลสขนาด ห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สิบ นิ้วนะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ซึ่งจำนวนการสร้างตามจองเนี่ยนะครับไม่เกิน ห้าสิบ เล่มนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้พยุงทีนี้ก็จะเป็นนะครับหน้ากากทองแดงนะครับ มวลสารอาทิเกศาชานหมากตะกรุดจีวรสีผึ้งครั่งและผงพิเศษต่างๆมากมายนะครับปลุกเสกสองวาระ นะครับโดยวาระที่หนึ่งเนี่ยปลุกเสกในอุโบสถเก่า ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับ อยู่ที่วัดสถานีดงตะขบนะครับ ส่วนวาระที่สองเนี่ยปลุกเสกบนศาลาการเปลี่ยนวัดห้วยด้วนนะครับ ส่วนอีกเล่มก็จะเป็นนะครับรุ่นเดียวกันเลยนะครับเป็นใบสแตนเลสขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วเช่นกัน ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระและยันสวยงามเข้มขลัง นะครับ ก็ เล่มนี้จะพิเศษกว่าก็คือจะเป็นหน้ากากเงินนั่นเอง นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับวัตถุมงคลมีดหมอที่ สร้างปีลึกนะครับก็คือปีหกหนึ่งเนี่ยถือว่าลึกแล้วนะครับ ปลุกเสกดีพิธีดี สร้างน้อยหายากและไอเทม อะไรประมาณนี้นะครับแบบมีแล้วอวดได้คุยได้นะครับแนะนำก็รุ่นนี้เลยนะครับแต่ที่มองหาอยู่ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดเททองฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบเก้าสิบแปดปีนะครับเป็นใบทรงปีกุ้งนะครับเป็นใบทองเหลือง ใบขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้ว นะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับเป็นมีดฉลองวันเกิดหลวงพ่อครบเก้าสิบแปดปีเมื่อปีหกสอง นะครับ เป็นใบทองเหลือง ด้านและฝักทำจากไม้มะเกลือนะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับมีลายไม้ที่สวยงามแล้วก็ เป็นไม้สีดำมันเงานะครับ เล่มนี้นี่มีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับเล่มนี้หมายเลขสี่สิบนะครับมีต่อโค้ด พัดที่สันมีดแล้วก็หมายเลขที่สันมีดนะครับ ถือว่าสภาพสวยเดิมนะครับ ถ้าที่มองหาอยู่นะครับเนี่ยเล่มนี้ถือว่าพิเศษมีรอยจานลายมือหลวงพ่อแท้ๆ ที่ฝักนะครับ หนึ่งด้านฝั่งนี้นะครับ เป็นของที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วในปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่แล้วรังใหญ่ๆเขาจะเก็บกันหมดนะครับอย่างนั้นนี่มีเข้ามาหนึ่งเล่มถ้าสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นนะครับพระขันแปดรอบนะครับ นี่คือวัตถุมงคลที่ถือว่า เป็นวัตถุมงคลอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งนักสะสมที่เล่นหากันในสายนี้ ก็จะยกให้วัตถุมงคลรุ่นแปดรอบเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคลอันดับหนึ่ง นะครับทีนี้ก็จะเป็นพระขันขนาดห้านิ้วนะครับยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับ ใบเนี่ยเป็นเหล็กน้ำพีเนื้อดี ผสมมวลสารเก้าอย่างนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง นะครับเหล็ก หลวงพ่อเดิม วัดเขาล้อนะครับ ก็จะมีทั้ง มีดที่หลวงพ่อท่าน ใช้ติดตัวตลอด ในการที่จะเอาไปทำ พิธีต่างๆนะครับท่านก็มอบให้กับผู้สร้างเนี่ยมาพีเป็นมวลสารในการสร้างมีดรุ่นนี้นะครับด้านละฝักเป็นไม้ชิงชัน นะครับสวยงามนะครับ รัดหวายแบบโบราณ มีซองเดิมให้นะครับ จำนวนการสร้างก่อนน้อยนะครับเล่มนี้หมายเลขหกเจ็ดนะครับ จำนวนการสร้างน้อยนะครับเพียงหกสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นของที่หายากนะครับ พระขันเนี่ยนะครับกับมีดเนี่ย วิธีใช้ก็เหมือนกันนะครับเพียงแต่พระขันเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ ชั้นสูงกว่า สร้างน้อยกว่าหายากกว่า แล้วรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับตั้งแต่มีการจัดสร้างมาก็คือ เป็นพระขันแปดรอบเนี่ย นะครับรุ่นแรกหลังจากนั้นก็จะมีการสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นนี่รุ่นแรกด้วยแล้วก็สร้างน้อยหายากด้วยนะครับถ้าที่ยังไม่มีนะครับสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนในการต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดขนาดสาลิกา หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณ สาม นิ้วเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นหอระฆังปีหกสิบนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่บุกเสกกันยาวนานที่สุด นะครับก็คือสี่วาระกันเป็นหนึ่งไตรมาสนะครับในปีหกสิบเนี่ยจะมีรุ่นดังๆเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะรุ่นเสาห้าปีหกสิบแล้วก็รุ่นไตรมาสปีหกสิบ ซึ่ง หอระฆังปีหกสิบรุ่นนี้นี่ผ่านทั้ง เสาห้าแล้วก็ไตรมาสด้วยนะครับดังนั้นนี่ใครที่หามีดเสาห้าไม่ได้ มีดไตรมาสไม่ได้ก็แนะนำรุ่นนี้นะครับใช้แทนกันได้แน่นอนประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับด้านและฝักทำจากไม้ประดู่ เป็นเสาศาลาหลังเก่าเลยนะครับ ซองเดิมแบบนี้นี่ณปัจจุบันนี่หายากแล้วนะครับสาริกาแบบนี้นี่สร้างห้าร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกเล่มก็จะเป็นนะครับขนาด สองจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณ ห้า นิ้วนะครับตอกลาเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระและแกนสวยงามเข้มขลัง นะครับตอกหมายเลขแล้วก็โค้ดระฆัง นะครับ ทั้งสาริกาแล้วก็ สองจุดห้า เนี่ยก็จะอุดเทียนชัยอยู่ที่ด้ามมีดนะครับแล้วก็จะมี มวลสารต่างๆเนี่ยอุดอยู่ในกันมีดถือว่าเป็นมวลสาร เด็ดๆทั้งนั้นนะครับของเก่าหายากนะครับ และมีดยุคเก่าเนี่ยหลวงพ่อท่านก็คุมการบรรจุมวลสารเอง มวลสารต่างๆเนี่ย ยุคเก่าเนี่ยถือว่าได้ในเรื่องของมวลสารเนี่ย แน่นอนนะครับ ก็จะมีลงเหล็กจาน นะครับที่แหม นะครับ ต่อโค้ด สวยงามครับรุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยหายากมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเรามี หนึ่งจุดห้า นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว แล้วก็ เจ็ด นิ้วเราก็มีนะครับ ดังนั้นนี่ถ้าใครสนใจนะครับสอบถาม ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็นนะครับรุ่น พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่ง แต่ทีนี้ก็เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับเล่มนี้ถือว่าสภาพสวยเดิมกริบเลยนะครับแต่ที่เห็นแบบนี้ก็คือ เจ้าของเดิมเนี่ยเขา นะครับใส่ซิลิโคนเข้าไปซิลิโคนตัวนี้นี่ผมสอบถามแล้วเขาบอกว่า อยู่ตามร้าน ขายเครื่อง อ่าเกี่ยวกับพวกสายไฟนะครับ เป็นซิลิโคนที่ใส่สายไฟ นะครับเพื่อนๆก็ลองไปสอบถามดูนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็บอกว่าเอามาแล้วก็ มีวิธีการใส่ มันก็จะช่วยรักษาเรื่องของ เนื้อไม้นะครับแล้วก็ปลอกมีด ให้คงอยู่ในสภาพเดิมเล่มนี้ผมบอกเลยถ้าแกะซิลิโคนออกมาในสวยกริบเลยนะครับไม่ได้มีร่องรอยการใช้แน่นอนเพราะว่าเขาเก็บไว้ตั้งแต่ตอนโน้นนะครับ สภาพมีดสวยนะครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับจำนวนการสร้างนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เล่มเท่านั้นและปัจจุบันนี้หายากมากๆนะครับเป็นรุ่นที่ผมเองเนี่ยเชื่อมั่นในพุทธคุณนะครับพกติดตัวไปไหนมาไหนตลอดเลย นะครับนั่นคือรุ่นนี้ นะครับใครไม่มีมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้แทนได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าพุทธคุณเทียบเท่าของหลวงพ่อเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ามีพุทธคุณสูงเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณได้ป้องกันตัวเองได้นะครับกันแก้ถอนได้นะครับด้ามตัดตัวนี้ตัดล้างอาถรรพ์นะครับ มีเข้ามาสองเล่มนะครับสภาพสวยนางฟ้าด้วยกันทั้งคู่นะครับชอบเล่มไหน รักเล่มไหนทักสอบถามมาได้นะครับ หรือ อีกรายการก็จะเป็นนะครับมีดปีลึกนะครับเป็นมีดขนาด สามนิ้วนะครับใบ เป็นทรงปลาหมอนะครับด้ามจำปี นะครับรุ่นพยัคฆ์กบิน นะครับ ใบเหล็กธรรมดาแบบนี้นี่สร้างหนึ่งร้อยแปดเล่มเท่านั้นนะครับณปัจจุบันนี้หายากมากๆนะครับตอกลายเสือเพ่น แล้วก็ตอกโค้ด นะครับ แล้วก็มีหมายเลข นะครับ ซึ่ง หลวงพ่อพัดกับหลวงปู่บุญมาเนี่ย นะครับร่วมกันปลุกเสกอย่างเข้มขลังซึ่งทั้งสองเกจิณปัจจุบันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับอย่างหลวงปู่บุญมาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายเหนียวนะครับดังนั้นนี่ ท่านใดที่ ยังไม่มีนะครับของหายากนะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมีเข้ามา นอกจากมีดก็จะมีเข้ามาอีกหนึ่งรายการนั่นคือเหรียญไข่ปลารุ่นแรก นะครับออกปีสามห้า นี่ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมที่สุด นะครับแล้วก็หายากที่สุด นะครับ ใครที่ศรัทธาในตัวหลวงพ่อเนี่ยผมแนะนำนะครับ รุ่นใหม่ๆนี่ออกมาเยอะนะครับแต่ถ้าเอาเป็นรุ่นแรกรุ่นเก่าเนี่ยก็คือต้องรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งเซียนใหญ่ๆเนี่ยหลายๆท่านเนี่ย นะครับเขามีเก็บไว้มีห้อยคอกันทุกคน นะครับ แล้วที่ขายขายกันก็จะเป็นพระใหม่ๆนะครับนะครับนี่เหรียญไข่ปลารุ่นแรก ประสบการณ์นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีแต่คนรักคนชังไม่มีโชคลาภเงินทองเนี่ยนะครับ ถือว่าเด่นมาก นะครับ อย่างองค์นี้ก็ถือว่าสภาพที่เห็นทั่วไปนะครับที่ติด ประกวดมาก็จะ สภาพประมาณนี้เลยนะครับไม่มีสวยกว่านี้นะครับ จมูกนี่ก็จะแตะ มาตั้งแต่ในพิมพ์แล้วนะครับดังนั้นนี่ องค์นี้ถือว่าสวยงามนะครับห่มจีวรทองให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าราคาประหยัดแบ่งปันนะครับ ท่านที่มองหาอยู่นะครับเหรียญไข่ปลารุ่นแรก ปีสามสิบห้านะครับนิยมสุดนะครับก็รุ่นนี้นะครับ ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการสุดท้ายก็จะเป็นนะครับเสือซ่อนเล็บนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นนะครับ ใบขนาด สองจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณ ห้า นิ้วนะครับเป็นคล้ายๆปากกาปาร์เกอร์นะครับก็มีสามสีนะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดก็จะมีสีเขียว สีแดงแล้วก็สีดำนะครับสภาพสวย นะครับใครสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับประสบการณ์มีแล้วนะครับ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยเช่าหาบูชาไปเนี่ย นะครับรู้ได้รับประสบการณ์จากเสือซ่อนเล็บเนี่ย เยอะเลยนะครับเพราะว่า จะมีมวลสารบรรจุอยู่ นะครับดังนั้นนี่ถ้าใครสนใจ นะครับ ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่มองหา มีด ห้านิ้วนะครับเป็นมีดวาระปกติวัดสร้างเอง ไว้ ใช้บูชาก็จะมีลายกงจักรนารายณ์ ด้านและฝักทำจากไม้ขนุน เหลืองอลามดุจทองคำนะครับ แต่ที่มองหาอยู่นะครับ ใบขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ต่อโค้ดพัดหนึ่งร้อยหนึ่งชัดเจน นะครับหรือจะเป็นไม้ศาลา นะครับก็สวยงามเช่นกัน มีดปีหกห้าเนี่ยนะครับทางร้านเราก็ยังมีลายเกือบครบทุกลายเลยนะครับ งั้นนี่ท่านใดที่สนใจ นะครับมีขนาดห้านิ้ววาระปกติวัดสร้างเอง ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับมีด ขนาดสิบห้านิ้วนะครับ ถือว่าเป็นมีดใหญ่ยักษ์เลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมปล่อยเช่าบูชามีดหมอมาเนี่ย นะครับสิบห้านิ้วเล่มนี้นี่ถือว่าเป็นมีดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยได้จับได้สัมผัสมาเลยนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับแทบจะวาง ที่โต๊ะอัดคลิปเนี่ยไม่ได้เลยนะครับใหญ่มากนะครับ เป็นรุ่นฉลองหอระฆังปีหกสามนะครับปลุกเสกมากกว่าสิบวาระนะครับสำหรับ เป็นกรรมการ สิบห้านิ้วแบบนี้นะครับจำนวนการสร้างก็น้อยนะครับเพียงห้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นเลยนะครับ นี่ครับตอก ลายได้สวยงามอลังการมากๆเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของลายตอกเนี่ยนะครับมีด้วยกันดังนี้นะครับ ฝั่งนี้เลยนะครับก็จะเป็น ยันกระบองไขว้หลวงปู่เทศนะครับ แล้วก็ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า นะครับ ก็จะเป็นพระรามแผลงสอนสามดอก ก็จะมียันอิทธิฤทธินาคา คาถามหาสะท้อน คาถาพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์ ยันพระเจ้าห้าพระองค์ ยันตะข่ายเพชร คาถาขับผี คาถาพระธรรมเจ็ดคัมภีร์ แล้วก็ยันตรีนิสิงเหนะครับ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นนะครับ ยันนะซ่อนหัว ยันพระเจ้าอมโลกซึ่งเป็นยันของหลวงพ่อเดิม ยันพุทธจักร ยันอำนาจพระพุทธเจ้า คาถาธงชัย คาถาอิทธิฤทธิพญาหนุมาน ยันหัวใจหนุมาน ยันหัวใจลม ยันคงกระพันชาตรี ยันหัวใจชัยมงคลคาถา พาหง ยันหัวใจพระธรรมเจ็ดคัมภีร์ และยันจตุโร อาคมขับไล่นะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณสวยงามเข้มขลัง นะครับใหญ่มากๆเลยนะครับยาวมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็น รุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับเนื่องจาก ใบเนี่ยเป็นเหล็กอาถรรพ์ นะครับเป็นมวลสารอาถรรพ์ต่างๆนะครับนำมาหลอม เป็นใบมีดแล้วก็ตี นะครับโดยช่างฝีมือดีนะครับ แล้วอักขระเลขยันต์ต่างๆเนี่ยกว่าจะตอกได้เนี่ยครับใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ ปลุกเสกมากกว่าสิบวาระเลยนะครับรุ่นนี้มวลสารที่บรรจุอยู่ในกันมีดก็ถือว่าเป็นมวลสารจากทั่วประเทศเลยนะครับเป็นของดีของขลังทั้งนั้นนะครับประสบการณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีด้วยกันหมดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดธรรมดานะครับขนาดสาลิกา สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้วเนี่ยทางร้านก็มี ให้เพื่อนได้บูชานะครับ หรือจะเป็น กรรมการสิบสามนิ้วนะครับหรือสิบห้านิ้วแบบนี้ก็ มีให้บูชาเช่นกันนะครับหรือจะเป็นชุดกรรมการเล็กเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ายังเหลืออยู่ไหม นะครับ ชุดกรรมการเล็กเนี่ยสร้างทั้งหมดห้าสิบเก้าชุดเนี่ย นะครับ แต่ถ้าใครที่สนใจก็ลองทักสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผม ดูให้อีกทีนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับฝากผลงานเพลงด้วย นะครับซึ่งเพลงนี้มีชื่อเพลงว่ากราบ ซึ่งความหมายของเพลงก็คือ กราบขอ วิงบอน สิ่งใดก็ได้นะครับหรือแม้แต่ความตาย อย่าได้พลัดพรากคนรักของเราจากเราไป นะครับซึ่งคนรักนี่ก็หมายถึงพ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือแฟน นะครับประมาณนี้
หัวใจฉันแทบพัง
นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ฟังเต็มเพลงก็
เมื่อได้ฟังเธอบอกลา
ลองเข้าไปฟังดูนะครับเพลงกราบ
เหมือนเป็นคนไร้ค่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย
ชีวิตนี้ไร้ความหมา ย
นะครับ
หากเธอมาทิ้งกัน ใจฉันอยู่อย่างไร ถ้ามีลมหายใจ แต่ร่างกายเหมือนไร้วิญญาณ
ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน